สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีน ยายจีนก็มาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายจีนพาส้มดอกกระเจียว อีถาพ่องกับวานเขา เก็บได้ตาหนึ่งแล้วพี่น้องผู้ใดต้องการสร้างได้ดอกกระเจียว งามงาม เพิ่นให้อีตาพ่องวานเขา ทวนทวนอยู่พุ่น หญ้าหลายหลายปั้นเอา ปั้นรอบหนึ่งแล้วก็วานวานแล้วก็ปั้นอยู่นั่น พูนพ่อใหญ่น้อยกำลังสิมาวานซอย เพิ่นน่ะรถไถ รถไถลูกน้องเก่าล่าย นายแต้มบ้านโศก มื้อนี้เอารถน้อยมามันลมันย่านลม วานเขาทวนทวนอยู่พุ่นอีพ่อพ่อง ถ้าฝนเศร้าจนหญ้าโป่งหลาย น่านได้เฮ็ด แห้งบ่แห้งก็จัดการเลยว่าซั่นแล้วว่า